สวัสดีครับ ก็ไม่ได้อัดคลิปนานเลย นี่ไงแพ็คที่เราต้องการครับมาแล้ว ข้าวลังโหดเวอร์ นี่แพ็คอะไรอะ การ์ดไฮไลท์เหรอ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปดูแพ็คที่เราต้องการคือมีแพ็คเดียวนะ ผมจะเปิดแค่ทีละ เก้าร้อยทองครับ จะมาดูกันว่าจะออกมากี่ตัวนะ อืม โอเค ผมจะกดเลยนะครับ แบบ ถ้าได้นะ ขอแค่ทอง <laughs> ขอ ขอให้สักตัวก็ได้ ออกมา โอเคครับผม เก้าร้อยทองแรกครับ จะมีแสงอะไรหรือเปล่าครับ ตอนนี้ก็เก้าโมงเนาะ เก้าโมงกว่าๆโอ้โห ขาผมเลยครับ <laughs> ไม่มีสักตัว โอเค การ์ดธรรมดา ตามนั้นเลยครับ นักเตะเต็มไหมเนี่ย โอ้โห เจอไปแล้ว มาไหม เฮ้ย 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 มันจะมีมาตัวปะ เอามาแล้วหนึ่งตัว อ้าว อะไรเหรอ เอ้า ไม่ใช่อะไรครับ โอเค ได้แล้วหนึ่งตัวครับ เหลือต้องการแค่ตุลามครับ มาแล้วครับ บาเลนี่ ไอ้บาเลนี่เหรอ ออกจนได้ครับ หนึ่งตัว ใช่ไหม โอเค โอเคครับผมได้มาหนึ่งตัวนะ ที่เหลือขอเป็นตุลามแล้วกันนะ ตุลามตัวเดียวเลย แล้วออกมาคู่เลยก็ได้นะ <laughs> จะแตกแล้วหรือเปล่า ไปครับ อีกเก้าร้อยทอง ไม่มา <laughs> ไม่มา เฮ้ย แต่มีเลเซอร์ตุลามปะ ไม่ใช่อ่ะ การ์ดไฮไลท์ โอเค ตามนั้น ก็ตอนนี้มีอีก แปดร้อยทองขาดอยู่ เมื่อกี้ทำอย่างนี้ออกอะ ทำอย่างนี้ออกแล้วเมื่อกี้ เมื่อกี้ขาดแค่ตุลามตัวเดียวนะ ได้แค่ตุลามเลยนะครับ อันลองทรงลองโซ่ไม่เอา อืม ถ้าไว้อย่างนี้มันจะออกให้เราไหม เนี่ยเมื่อกี้มันออกอย่างเงี้ย เพลเยอร์ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเติมทองแป๊บนึงนะ แป๊บเดียวนะครับคุณดู โอเค ผมเติมทองเสร็จเรียบร้อยละ แต่มันน่าจะได้แค่ทีเดียวนะ เพราะว่าผมจะเก็บทองไปเปิดนอกรอบอีกทีนะ ขอตุลามตัวเดียวนะครับ ไม่ขออะไรเลย หนึ่ง สอง สาม ไอ้หมาแล้วไม่เอา ตุลาม ขาดตุลามตัวเดียว หนึ่ง สอง สาม ไปครับ ปุ้ง มี โอ้โห <laughs> โอ้จบละ จะมีเลเซอร์ใครอ่ะ โอ้โห เป็นไฮไลท์อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปเก็บทองก่อนนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ ใน คลิปหน้าแล้วกัน ตอนนี้ก็ได้ตามนี้เลย ขาดแค่ตุลามตัวเดียวนะ ทุกคน อืม ใช่ครับ ตุลามตัวเดียว เล่นเก็บทองได้อยู่ครับ ก็ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะ อันนี้แค่ตุลามตัวเดียวพอใจละ บ๊ายบายครับ